สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมธุรกิจของครอบครัวนะคะอีกหนึ่งธุรกิจค่ะแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นธุรกิจอะไร ถ้างั้นตามอุไปรับชมกันเลยค่ะไปเลยค่ะคุณผู้ชม
เรามาถึงทุ่งนากันแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆบริเวณทุ่งนาของพวกเรานะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมบริเวณโดยรอบของบ่อเลี้ยงปลานะคะ กำลังมีลมพัดมานะคะ บรรยากาศตอนนี้เย็นสบายมากเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องเป่าออกซิเจนนะคะ เครื่องตัวนี้ค่ะก็จะมีไว้สำหรับช่วยในการเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้กับลูกปลาที่จะเลี้ยงนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในตัวนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีข้อต่อต่อออกไปอยู่สองฝั่งใช่ไหมคะโดยตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เชื่อมออกมาจากท่อใหญ่ตัวนี้นะคะเป็นท่อลมนะคะตรงนี้จะเป็นที่ เปิดออกซิเจนนะคะตรงนี้หมุนวาล์วตรงนี้นะคะเป็นที่เปิดออกซิเจนส่วนตรงนี้เป็นที่ ลดแรงดันออกซิเจน หรือว่าปล่อยออกซิเจนออกมาค่ะ ค่ะสำหรับท่อตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่เราจะเติมน้ำลงบ่อนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่เมื่อ น้ำที่เราเลี้ยงไปแล้ว มีความสกปรกนะคะเราก็จะ สูบน้ำขึ้นมาจากบ่อบาดาลเพื่อน้ำก็จะมาเข้าส่วนนี้แล้วก็ไหลลงตรงบ่อนะคะส่วนที่อยู่ในบ่อเนี่ยก็จะถ่ายเทลงไปยังที่พักน้ำบำบัดบ่อน้ำเสียนะคะประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็มาถึงจุดบริเวณนี้นะคะก็ขออนุญาตนั่งลงนะคะตรงนี้นะคะเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆนะคะตรงนี้เราจะก่ออิฐขึ้นมานะคะแล้วตรงข้างล่างของ อิฐนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของท่อระบายน้ำที่เราปล่อยออกมาจากบ่อนะคะแล้วทีนี้น้ำจะไปไหนน้ำก็จะลงบ่อบำบัดน้ำเสียนั่นเองค่ะค่ะก็สำหรับบ่อนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนของน้ำเมื่อสักครู่ที่เราปล่อยมาจาก ท่อบ่อนะคะที่ได้เห็นเล็กๆที่มีอิฐนะคะทีนี้ปล่อยมาปุ๊บน้ำก็จะไหลมา ลงมาที่ท่อนี้นะคะพอลงมาปุ๊บน้ำที่ลงมาก็จะตกลงในท่อนี้นะคะในท่อนี้ก็จะเป็นส่วนของเก็บนะคะ ในส่วนของขี้ปลานะคะก็จะตกลงไปก้นบ่อนะคะส่วนน้ำนั้นก็จะถูกถ่ายเทลงไปยังบ่อบำบัดน้ำเสียค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะพอน้ำไหลลงสู่บ่อบำบัดน้ำเสียแล้วนะคะก็จะไหลไปตามท่อ PVC นะคะแล้วก็จะลงสู่บ่อบำบัดน้ำใหญ่นั่นเองค่ะนะคะจากนั้นเราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้โดยการสูบขึ้นมาที่บ่อเลี้ยงปลาได้เหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการพาคุณผู้ชมนะคะมาชมธุรกิจของครอบครัวนะคะก็คือการเลี้ยง ปลานะคะปลาที่เราเลี้ยงนี้นะคะก็จะเป็นปลา ทางบ้านเราเรียกว่าปลาไฟนะคะปลาไฟก็หมายความว่าลูกปลาค่ะตัวเล็กๆแล้วเราเอามาเลี้ยงประมาณ 2-3 เดือนนะคะเราก็ส่งต่อไปให้คนที่เลี้ยงปลานิลตัวใหญ่อะค่ะเพื่อที่จะนำไปจำหน่ายต่อไปนะคะค่ะสำหรับการพาคุณผู้ชมนะคะมาชมบ่อปลาธุรกิจของครอบครัวของพวกเราในวันนี้นะคะก็อุก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกับภาพบรรยากาศของบ่อปลานะคะบริเวณรอบๆบ่อปลานะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก่อนที่จะจากกันนะคะอุก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอูด้วยนะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ